สวัสดีครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ วันนี้ขออนุญาตรีวิวล้อแม็กนะครับ ใส่กับรถ Toyota อ่า Vios นะครับ ชุดนี้นะครับ ลูกค้าจากพระรามสองนะครับ เข้ามาจัดเป็นล้อแม็กใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ เป็นเลนโซ่แท้โปรเจกต์ดีนะครับ ดี วัน นะครับ ซี เอส นะครับ สวยๆเลยนะครับ ก็เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็ออฟอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ ระยะรูใส่เป็นรถเก๋งสี่รูร้อยนะครับ ลูกค้าก็มียางเดิมมานะครับ เป็นยางบิดโตนนะครับ อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ ขนาดสายยาง สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ใส่แล้วสวยมาก ประกอบถ่วงนะครับ ใส่แล้วสวยมาก ดูนะครับ มิติก้านนะครับ โค้งยาวสวยมากนะครับ สำหรับขอบ สิบเจ็ด นะ ใส่กับ Toyota อ่า Vios นะครับ ดูนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ใส่แล้วไม่ล้นเลยนะครับ สเปค เจ็ดจุดห้า ออฟ สามสิบแปด นะครับ ดูนะครับ ด้านข้างไม่ล้นเลยนะครับ อันนี้ผมรีวิวให้รอบคันเลยนะครับสำหรับใครที่ขับเอ่อ Toyota Vios อยู่นะครับ นี่นะครับ สวยประมาณนี้เลย สวยประมาณนี้เลยนะ คันนี้นะครับ ก็มีปรับแต่งเป็นโช้คสตัดปรับเกลียวมาด้วยนะครับ ก็โหลดลงสวยๆนะครับ ดูนะครับ มิติรอบคันสวยมาก แล้วก็ได้สีล้อสีดำดุดุโหดๆแล้วก็ขอบก้าน ขอบก้านเป็นเงาสวยๆนะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นล้อใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับชุดนี้ลูกค้ามีล้อเก่ามา turn นะครับ จ่ายตังค์แค่ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ผมบอกเลยโคตรถูก ได้ล้อเลนโซ่แท้ขอบ สิบเจ็ด นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ ร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ การันตีถูกและดีนะครับผม สวยมากจริงๆนะครับ ล้อใหม่นะครับ ย้ำนะครับ ดูนะครับ ฟิล์มยังไม่ลอกเลยนะครับ ดูฟิล์มที่ฝานะครับ สวยมากๆนะครับผม ก็ฝากกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เรานะครับ สวยถูกดีนะครับล้อแม็กนะครับ ยินดีจัดให้นะครับ เติร์กแม็กซิ่งบางปะอิน
ต่อไปมาชมภาพนิ่งนะครับ ที่เราได้ถ่าย ให้กับลูกค้านะครับ ก็เป็น Toyota Vios นะครับ ใส่กับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ตามคลิปที่ได้พูดไปนะครับ รีวิวประมาณนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ก็มีการเก็บภาพนิ่งให้ด้วยนะครับ บริเวณหน้าร้านนะครับ มุมล้อต่างๆนะครับ ความสวยนะครับ ความงดงามนะครับ ก็เอาไว้เป็นแบบอย่างให้พี่ๆนะครับ ที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับหากใครสนใจล้อแม็กนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางเพจเราได้นะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ